วันนี้มารับดูรับชมนะครับ การถมดิน ข้างบ้านนะครับ ทีมงาน ของบ้านจอมจันทร์นะครับ นี่ครับผม ถอยมาแล้วครับผม หลายสิบลำนะครับข้างบ้านน้ำท่วมนะครับ เลยเอาดินมาใส่ มาดูกันไปยาวๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูช่างครูนะครับอาจารย์หน่วยขับรถไถนะครับ อำนวยนะครับจ่าอำนวย นี่จันครูนะครับเนี่ยรถไถ แรงดีนะครับแรงดี ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบนะครับ เขาได้อยู่ ครับ ถ้าว่าสองสามวันก่อนนี่ น้ำท่วมน้ำขึ้นนะครับถ้าตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำขังนะครับ เลยเอา ดินมาใส่ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผม อาจจะไม่ได้ยินเสียงคน ภาค ดันน้อยดันน้อยนะครับ ครับวิถีชีวิตคนทำงาน ถมดินนะครับ แดดออกก็ได้ทำ ฝนตกก็ไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ครับ คุณครู คนขับจันครู ปาน้อย ได้ดูได้ชมก็ฝากกดใจคอมเมนต์ได้นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ครับ คนถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอให้ได้รับดูรับชมกันนะครับ มาดู วันนี้จะมีช็อตมันๆก็นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม